สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่การวิเคราะห์แนวโน้มประจำสัปดาห์วันที่ 7 ถึง 11 พฤศจิกายน 2565 ครับสัปดาห์นี้เราก็มีคู่ที่น่าสนใจ 5 คู่ได้แก่ทองคำดาวโจนส์ UJ Bitcoin และราคาน้ำมัน WTI ครับ แต่ละคู่จะมีแนวโน้มหรือจุดที่น่าเข้าตรงไหนไปชมกันเลยครับ โอเคครับนักลงทุนก่อนที่เราจะเริ่มการวิเคราะห์แนวโน้มประจำสัปดาห์กันนะครับเราจะแวะมาที่ DXY หรือดอลลาร์สหรัฐกันก่อนดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วผมได้ให้มุมมองว่าในช่วงกลางสัปดาห์หรือคืนวันพุธ ช่วงตีหนึ่งจะมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือ เฟดนั่นเองครับนักลงทุนโดยมุมมองที่ผมได้ให้ไว้คือเขายังคงรักษาระดับการ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.75% และ ตัวเลขจริงออกมา ในช่วงการประกาศครับนักลงทุน 0.75 จริงครับจาก 3.25 เป็น 4% ครับนักลงทุนทำให้ดอลลาร์สหรัฐกลับมาแข็งค่าขึ้นช่วงระยะเวลาหนึ่งครับนักลงทุน ทีนี้การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเขาขึ้นมาทดสอบโซนที่เราได้ให้ไว้ครับแถวแถว 112.978 จนถึง 113.672 ครับโดยเราได้ให้มุมมองไว้ว่าหากเขายังคงแข็งค่าขึ้นหลังจากมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยจริงแต่ หากยังไม่สามารถผ่านโซนเนี้ย โซนที่ผมได้ให้ไว้ได้เนี่ยการที่เขาจะย่อลงมาทดสอบเส้น trend line ของกรอบ channel ของเขาที่เป็น trend line channel ของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตลอดช่วงปีนี้ครับตั้งแต่ช่วงมีนา 16 มีนาครับเป็นกรอบ มาเห็นไหมครับนักลงทุนทีนี้คำถามคือ สัปดาห์นี้ดอลลาร์จะเป็นไงล่ะดอลลาร์ปัจจุบัน วันจันทร์หรือว่าสัปดาห์นี้เขามีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องครับมาสู่บริเวณเส้น trend line ขาขึ้นหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกรอบ channel ขาขึ้นระยะยาวนั่นเองครับระยะยาวยังไงก็คือระยะยาวของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเองครับนักลงทุนทีนี้คำถาม <coughs> การที่ดอลลาร์ฟื้นตัวตรงนี้หรือบริเวณนี้ จะเป็นการยืนยันหรือว่าเป็นการส่งสัญญาณว่า เขาอันนี้หมายถึงดอลลาร์สหรัฐนะครับ เขาจะยังคง อยากที่จะรักษากรอบราคาขาขึ้นไว้นะครับทีนี้บางคนอาจจะถามว่าคุณแล้วถ้ามันลงต่อล่ะลงต่อแต่ยังไม่ confirm เป็นแนวโน้มขาลงนะครับเราจะมีจุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อน เราจะมีแนวรับ จุดที่1ไม่ จุดที่1จุดที่2ตรงนี้ครับ เราจะมีแนวรับ2จุดที่น่าจับตามองบางคนอาจจะถามว่าอ้าวในเมื่อมันเป็นกรอบ channel ขาขึ้นระยะยาวมันก็ควรขึ้นตรงนี้เลยไหมครับคุณ นักลงทุนครับนักลงทุนถ้าเราย้อนกลับไปดูเล็กน้อยนะครับเราจะเห็นว่าบางครั้งที่มีการทดสอบกรอบ channel ของเขาเนี่ยเขามีการทะลุนะครับนักลงทุน มีการทะลุ ก่อนที่เขาจะกลับมาเข้ากรอบราคาเดิมครับอย่างเช่นตรงนี้มีการขึ้นไปแล้วก็ทะลุแล้วก็ลงมาเข้ากรอบเหมือนเดิมครับนักลงทุนทำให้ เรามีมุมมองว่าหาก <coughs> เขา มีการทะลุหรือว่าทะลุหลอกเนี่ย และยังไม่ผ่าน2เส้นนี้ หรือว่าการปิดตัวรายสัปดาห์ของเขาเนี่ยยังสูงกว่า2เส้นนี้แนวโน้มที่เขาจะสามารถฟื้นต่อเข้าสู่กรอบ ฟื้นต่อแป๊บนึงครับนักลงทุน ฟื้นต่อเข้าสู่กรอบขาขึ้นระยะยาวของเขาเนี่ยจะยังคงมีครับทีนี้เราจะถามว่าแล้วถ้าอยากลุ้น ให้มันลงเยอะๆล่ะการลงเยอะๆของเขาเนี่ย เราจะต้องลุ้นอีกทีหนึ่งครับว่าการปิดแท่งรายวันหรือรายสัปดาห์ของเขาเนี่ยจะสามารถผ่านโซนตรงนี้ไปได้หรือเปล่าโซนตรงไหนล่ะคุณ 109.643 จนถึง 107.812 ครับนักลงทุน ถ้าเขาสามารถปิดตัว <coughs> ต่ำกว่า 107.812 ตรงนี้ได้ ตัวนี้จะเริ่มเป็นสัญญาณ confirm หรือว่าการส่งสัญญาณแล้วนะว่า กรอบขาขึ้นระยะยาวเริ่มโดนทำลายและเป็นการบ่งบอกว่า หากเขาปิดตัวรายสัปดาห์ต่ำกว่าตรงนี้ปุ๊บแล้วเขากลับมา retest แล้วลงต่อ ตรงนี้จะเป็น pattern อะไรครับ pattern ลด low ลด high ครับนักลงทุน ทดสอบก็คือทดสอบเส้น trend line ตรงนี้ครับนักลงทุนถ้าสมมุตินะถ้าเขาทำ pattern ตรงนี้มาได้เป็นการบ่งบอกว่าเฮ้ยเขาจะทำ pattern ลด low ลด high แล้วนะอันนี้ก็เขาก็ลด low ลด high ลงมาเห็นครับนักลงทุน อันนี้คือมุมมองแรกสำหรับมุมมองต่อไปคือมุมมองการรักษาเทรนของเขาครับการรักษาเทรนยังไงล่ะหากเขาสามารถ ฟื้นตรงนี้เลยก็คือเขายังคงอยากรักษาเทรนกรอบ channel ของเขา หรือว่า หลอกลงมาและฟื้นเข้ากรอบต่อ การทดสอบของเขาตรงนี้ ไม่ใช่ทดสอบไม่ใช่ retest แต่ว่าเป็นการ ขึ้นเข้าสู่ channel ต่อ ตัวนี้เราจะมีแนวรับแนวต้านที่น่าจับตามองคือ กรอบ channel ของเขาเช่นเดียวกันครับเป็นเส้น trend line ของกรอบ channel ขาขึ้นระยะยาวครับหรือว่ามันไปตรงกับโซนที่เป็นสถิติสูงสุดของปี บริเวณราคา 114.782 และอาจจะมีขึ้นมานิดนึงอยู่ที่บริเวณเส้น trend line ของเขาก็คือบริเวณ 115.645 ครับ โอเค ทีนี้เราไปดูกราฟประจำสัปดาห์กันดีกว่าครับ ของคู่หลักๆเรา โอเคครับ เรามาเริ่มการวิเคราะห์แนวโน้มประจำสัปดาห์กันดีกว่าครับนักลงทุน สัปดาห์นี้คู่แรกของเราก็คงขาดไม่ได้สำหรับพระเอกของเราครับนักลงทุน ทองคำนั่นเอง ทองคำสัปดาห์นี้เราจะคงมีมุมมองเป็น supply zone นะครับ โดย supply zone นี้เราได้ให้ไว้ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วครับ แต่เขาเพิ่งปรับตัวสูงขึ้นมาสู่บริเวณ supply zone ของเราช่วงปลายวันศุกร์หรือว่าช่วงปลายสัปดาห์นั่นเอง และวันจันทร์เขายังคงเคลื่อนไหวในกรอบ supply zone ครับ ทีนี้เราจะมีมุมมองโซนนี้ว่าอย่างไร โซนนี้เราจะให้มุมมองคอยสังเกตก่อนครับ โดยโซน supply zone ของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยแนวรับแนวต้านในอดีตหรือว่า SR Flip ครับนักลงทุน ก็คือตรงนี้ 1 2 โอเคนะครับ และที่สำคัญหากกรณีระยะสั้นเนี่ย หากเขายังไม่สามารถผ่านทะลุ 1683 ตรงนี้ไปได้ การที่เขาจะย่อตัวลงมา แต่ยังคงมี แต่บางคนอาจจะถามว่า แล้วถ้าสมมติเขาย่อตัวเนี่ย จะเป็นการ confirm ขาลงต่อหรือเปล่า ซึ่งเป็นการ confirm ขาลงระยะกลางที่เป็นเส้น trend line ที่เราได้ตีไว้ตลอดช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา คือเส้นนี้ครับนักลงทุน บางคนอาจจะถามว่าถ้าเขาย่อตัวต่ำกว่า supply zone ของเราเนี่ย จะสามารถ confirm ได้เลยหรือเปล่า บางคนอาจจะถามอย่างนี้นะครับ ที่คนที่กำลังดูอยู่ เราจะยังบอกว่ายังไม่สามารถ confirm ได้ครับ กรณีที่จะสามารถ confirm ได้ว่าเขาจะลงต่อยาวๆตามเทรนเขาเนี่ย เขาจะต้องผ่าน 3 แนวนี้ก่อนครับ 3 แนวนี้คืออะไร 3 แนวนี้คือสมมุตินะครับ สมมุติว่าเขาลง เขาไม่ได้ทำ high ใหม่ ตัวราคาทองคำเนี่ยเขาไม่ได้ทำ high ใหม่เหนือยอดนี้ และเขาลงตรงนี้เลยหรือย่อลงตรงนี้เลย อันนี้คือสมมุตินะครับ ถ้าเขาไม่ได้ทำ high ใหม่ และเขาลงตรงนี้เลย เราจะใช้ตัว Fibo มาตีตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่าตรงแนว 3 แนวเนี้ย 1657 1649 1641 3 แนวเนี้ยจะเป็นแนว Fibonacci 38.2 50.0 61.8 ครับนักลงทุน ถ้าเขายังไม่สามารถต่ำกว่าแนว 3 แนวนี้ได้ หรือโซนเนี้ย การที่เขาจะเด้งขึ้นต่อจะยังมีนะครับ อันนี้คือมุมมองระยะสั้นนะครับนักลงทุน มุมมองระยะสั้นของการขึ้นจากบริเวณต่ำสุดของเขาเนี่ย ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาลงต่อตรงนี้ ถ้าเขาย่อลงตรงนี้เลย โดยที่ไม่ได้ทำ high ใหม่สูงกว่าแท่งนี้ เราจะใช้แนว Fibonacci เข้ามาเสริมครับว่าการที่เขาย่อลงมาเนี่ย และเขาจะสามารถผ่าน 3 แนวตรงนี้ได้หรือเปล่า โอเคนะครับนักลงทุน ทีนี้เราจะมีคำถามว่า ถ้ากรณี worst case เขาไม่ได้ย่อลงตรงนี้ และเขาทะลุเหนือ 1683 ตรงนี้ไปแล้วเหนือขึ้นมาตรงนี้ แนวใกล้เคียงคือตรงไหน จะเป็นแนวต่อไปจะเป็นแนวสำคัญครับคุณเป็นกรอบราคา แนวต้านของเส้น trend line ขาลงระยะ <coughs> กลางเกือบจะระยะยาวครับนักลงทุนต้องพูดอย่างนี้ทำไมถึงใช้ว่าเกือบครับเพราะว่าเป็น trend line ขาลงตั้งแต่ช่วง โอ้เดือนอะไรครับเนี่ยเดือน June เลยครับนักลงทุนตั้งแต่ช่วงต้นเดือน June จนถึงปัจจุบันครับและเขายังไม่สามารถ ทำลายโครงสร้างนี้ได้ครับ ทีนี้เขาจะถามว่าแล้วเส้นโครงสร้างสำคัญของเขาเนี่ยหรือว่าแนวต้านสำคัญของเขาเนี่ย ที่1699จนถึง1714ตรงนี้มันประกอบไปด้วยอะไรนอกจากเส้น trend line ขาลงเส้นนี้แล้วโอเคเราจะพูดถึงปัจจัย1ก่อนปัจจัยทางเทคนิคที่1คืออะไรคือ ตามเทรนของเขาคือขาลงระยะกลางครับนักลงทุนก็คือเส้นนี้ใช่ไหมครับปัจจัยที่2คือแนวรับแนวต้านในอดีตครับนักลงทุน มีตรงนี้ตรงนี้ก็ใช่ครับ ตรงนี้ก็ใช่ครับนักลงทุนเป็นกรอบที่เขามีการ sideway ก่อนจะลงต่อนะครับนักลงทุน โอเคนะครับอันนี้คือแนวสำคัญของกรอบราคาขาลงถ้าคนเล่นขา sell หรือว่าคนลุ้นให้ลงต่อ โอเคเขามีการทะลุ supply zone ตรงนี้แต่การทะลุของเขาเนี่ยห้ามผ่านโซนนี้เด็ดขาดถ้าเขาผ่านโซนนี้ไปได้ อันนี้คือหน้า buy ขอโทษครับอันนี้คือหน้า sell หรือว่าขาลงระยะกลางเริ่มเสียนะครับนักลงทุน โอเคนะครับอันนี้คือมุมมองของทองคำสัปดาห์นี้ครับ เราจะทบทวนทีนึงคือ supply zone แรกที่เราจะดูคือโซนนี้เลยครับโซนปัจจุบันถ้าเขายังไม่ผ่านโซนนี้การที่เขาย่อลงเขาจะต้องลุ้นให้ลง1ต่ำกว่า1641นะครับนักลงทุนถึงจะสามารถถึงหน้า sell ถึงจะเริ่มปลอดภัยหรือขาลงจะเริ่มปลอดภัยเริ่มแบบเฮ้ย มันจะทำ low ใหม่ว่ะอะไรประมาณนี้ครับนักลงทุน แต่ถ้าเขาย่อลงมา ย้ำอีกทีนะครับถ้าเขาย่อลงมาแต่ไม่ผ่าน3โซนนี้ โอกาสที่เขาจะฟื้นขึ้นมาทดสอบ supply zone อีกครั้งหนึ่งจะยังมีครับนักลงทุน โอเคครับอันนี้คือการวัดกำลังว่าการที่เขาย่อลงมาเนี่ยเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อหรือเป็นการย่อและลงต่อเลย โอเคนะครับอันนี้คือมุมมองของทองคำสัปดาห์นี้ครับนักลงทุน โอเคครับดาวโจนส์ครับนักลงทุนคู่ต่อไปหรือ US30 นั่นเองครับดาวโจนส์เราจะคงมีมุมมองเหมือนกับช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับคือเราจะมี supply zone อยู่ที่ 32637 จนถึง 33477 ครับโดยสัปดาห์ที่แล้วเราได้ให้มุมมองไว้ว่าอะไรครับเราได้ให้มุมมองไว้ว่าการที่ดาวโจนส์ขึ้นมาทดสอบเส้น trend line ขาลงระยะ กลางของเขาครับนักลงทุน เส้นนี้หรือบริเวณโซน supply zone ที่เราได้ให้ไว้เนี่ยครับที่ประกอบไปด้วย SR Fib อันนี้เรามาทวนกันนะครับ ที่ประกอบไปด้วย SR Fib ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็มุมนี้ก็ใช่นะครับนักลงทุน และ แค่ 2 ปัจจัยนี้การที่เขาทดสอบปุ๊บแต่ยังไม่สามารถผ่านโซน supply zone ของเราได้นะการที่เขาจะย่อตัวลงมาเนี่ยจะยังมี ซึ่งเขาทดสอบจริงๆครับนักลงทุน ถึงจะมีการทะลุเส้น trend line มา แต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในกรอบ supply zone ของเราถูกไหมครับ และเขามีการทุบลงมาครับนักลงทุน นักลงทุนจะเห็นอะไรไหมครับ shadow ของเขาขอโทษครับ ไส้เทียนของเขาเนี่ย มีการทะลุก็จริง แต่เนื้อเทียนของเขาเนี่ยยังคงต่ำกว่าเส้น trend line นะครับนักลงทุนทำให้เป็นสัญญาณ follow sell ของตลาดได้เหมือนกัน และเป็นแท่งยาวๆตามที่นักลงทุนเห็นครับ ก่อนจะมีการฟื้นตัวในสัปดาห์นี้สู่บริเวณโซน supply zone ของเราอีกครั้งหนึ่งทำให้มุมมองระยะสั้นของเราเนี่ยจะยังคงมีมุมมองเหมือนเดิมครับ คือ supply zone ของเรา 326 37 จนถึง 33477 ครับนักลงทุน worst case ในระยะสั้นนะครับ เราจะคงมุมมองเดิมครับ คือบริเวณราคา 34395 ครับนักลงทุน ซึ่งมุมมองของ worst case ของเราหรือจุด worst case ของเราเนี่ย ก็คือเราจะพิจารณาคัดขาดทุนบริเวณเหนือโซนแนวต้านตรงนี้นะครับ ถ้าเขาเหนือตรงนี้ได้การที่เขาจะขึ้นต่อยาวๆเนี่ยมีโอกาสครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากเขายังคงทำลาย เส้น trend line ขาลงระยะกลางของเราตรงนี้ และ ยังทะลุแนวรับแนวต้านในอดีตตรงนี้อีก เราจะพิจารณาที่ 34395 ครับทุกทุน โอเคนะครับ มุมมองของดาวโจนส์เราจะคงมีมุมมองเดิมครับสำหรับระยะสั้นสัปดาห์นี้ครับ โอเคครับนักลงทุนคู่ต่อไปคือ UJ หรือ USDJPY นะครับ คู่นี้เราจะคงมีมุมมอง Demand Zone เหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ราคา 144.121 จนถึง 142.123 ครับนักลงทุนทำไมเราให้ Demand Zone ที่บริเวณราคานี้ โอเค เราจะพูดถึง 7 ปัจจัยทางเทคนิคกันก่อนครับ ปัจจัยทางเทคนิคเรายังให้มุมมองเดิม คือเขายังคงอยู่ในกรอบราคา trend line ขาขึ้น หรือกรอบ channel ขาขึ้นระยะยาวของเขาครับนักลงทุน เป็นกรอบราคาที่เราได้ตีไว้ตลอดช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมานะครับนักลงทุน ทีนี้เราจะถามว่าบางคนจะถามว่าเอ้านี่มันกรอบราคาเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วนี่ ใช่ครับนักลงทุน มุมมองทางเทคนิคคือปัจจุบันดอลลาร์ถึงแนวนะครับแนวรับที่เราได้ให้ไว้ช่วงต้นสัปดาห์เอ้ยช่วงต้นคลิปใช่ไหมครับนักลงทุน ทีนี้บางคนจะถามว่าอ้าวในเมื่อเขาถึงแนวรับแล้วการที่เขาจะฟื้น ตัวบริเวณนี้ ซึ่ง UJ ก็จะควรฟื้นตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ใช่ครับนักลงทุน แต่นักลงทุนจำได้ไหมเราให้มุมมองอะไรไว้มั่ง กรณีที่ดอลลาร์ ยังคงวนเวียนอยู่บริเวณแนวรับยังไม่ได้ฟื้นทันทีเลย โอกาสที่เขาจะมีการเบรกหลอก อันนี้พูดถึงดอลลาร์หรือ DXY นะครับ เรายังไม่พูดถึง UJ กรณีที่เขามีการเบรกหลอกถึง ลงต่อถึงบริเวณแนวรับถัดไป จะทำให้อะไรครับ จะทำให้คู่ UJ หรือ USDJPY ของเราเนี่ยมีโอกาสลงต่อเช่นเดียวกัน และทำให้โอกาสที่เขาจะถึง demand zone เนี่ยยังมีโอกาสครับ การที่เขาลงต่อจุดนี้หมายถึงอะไรครับ เขายังคงเคลื่อนไหวในกรอบราคานะครับ เขายังไม่ได้แบบเสียทรงของกรอบราคาระยะยาวแต่อย่างใด กรณีที่เขาลงตามดอลลาร์สหรัฐ ที่มีการปรับตัวอ่อนค่า และตัว UJ เนี่ยลงมาถึง demand zone โอกาสที่เขาจะทดสอบโซนนี้จะยังมีครับ นั้นทุนอย่าลืมนะครับ ว่าถ้าดอลลาร์ไม่ฟื้นทันที และลงต่อเนี่ยตัว UJ จะลงตามด้วย เพราะว่าดอลลาร์อ่อน โอเคนะครับ โอเค เราจะทวนจุดกันอีกทีหนึ่งตัว demand zone ของเราจะอยู่ที่ราคาไหนครับ ราคา 144.121 จนถึง 142.123 ครับนักลงทุน worst case ยังคงเป็นจุดเดิมครับนักลงทุน คือต่ำกว่าแนวรับแนวต้านในอดีต ตรงนี้เราจะพิจารณา cut ทันที หรือบริเวณราคา 140.158 ครับนักลงทุน โอเคนะครับสำหรับคู่ UJ สัปดาห์นี้ครับ โอเคครับ คู่ต่อไปคือ BTC USD ครับนักลงทุนหรือ Bitcoin นั่นเองครับ Bitcoin สัปดาห์นี้เราจะให้แค่มุมมองนะครับนักลงทุน มุมมองของเราคือเป็นยังไงเรามาดูกันครับ มุมมองสัปดาห์นี้เรามีมุมมองว่าการที่เขายังไม่สามารถผ่านโซนแนวต้าน 21202 หรือบริเวณราคา 21671 ตรงนี้ไปได้ โอกาสที่เขาจะย้อน ลงมาทดสอบโซนนี้แต่ยังมีครับ แต่กรณีที่เขาทดสอบโซนนี้และโซนนี้เอาไม่อยู่ไม่สามารถฟื้นกลับมาเหนือกว่าโซนนี้ได้ โอกาสที่เขาจะย่อลงมา แต่ยังมีครับนักลงทุนย่อต่อนะครับ แต่การย่อของเขาเนี่ยจะไม่ใช่confirm ว่าหน้า sell กลับมานะครับนักลงทุน การที่เขาทะลุเราย้อนกลับมานิดนึงการที่เขาทะลุแนว ต้านที่เป็นเส้น trend line ขาลงระยะกลางเขาเนี่ยเราผมย้อนกลับไปเล็กน้อยเพื่อจะได้เห็นภาพใหญ่นะครับเราเห็นเส้นนี้ไหมครับ เส้นนี้เราได้ให้ไว้ตั้งแต่ช่วง 2 เดือนที่แล้วเหมือนกัน ถ้าเขา ย้อนลงมา ผมซูมเข้าไปก่อนย้อนลงมาต่ำกว่า กรอบราคา 20447 หรือ 19585 ตรงนี้ การที่เขาจะกลับมาทดสอบ เส้น trend line ของเขาก่อนจะฟื้นกลับไปเนี่ยจะยังมีครับ อันนี้คือมุมมองทางเทคนิคนะครับ และมุมมองทางเทคนิคอีกแบบหนึ่งหากเขาย้อนกลับมาจริงๆ และทดสอบเส้น trend line ที่เขาเคยทะลุออกมาเนี่ย จุดนี้จะเป็นจุดราคาที่ อะไรครับที่ตรงกับแนวรับแนวต้านในอดีตเช่นเดียวกันครับเขาได้ทำไว้2ครั้งคือบริเวณตรงนี้และตรงนี้ครับนักลงทุน ถ้าเขาลงมาทดสอบและฟื้นต่อเนี่ยอันนี้จะเป็นการ confirm สัญญาณกลับตัว หรือว่า เป็นสัญญาณแนวโน้มขาขึ้นยังคงอยู่ครับนักลงทุน โอเคนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งหากเขายังคงปรับตัวลดลงอย่างเงี้ยลงมาทดสอบบริเวณนี้และขึ้นต่อเนี่ยอันนี้เป็นการ แสดงถึงโครงสร้างขาขึ้นจะยังคงอยู่ครับนักลงทุน โอเคนะครับ ของมุมมอง Bitcoin สัปดาห์นี้ โอเคครับคู่ต่อไปคือ US Oil หรือราคาน้ำมัน WTI ครับนักลงทุนราคาน้ำมัน WTI เราจะให้มุมมองกรอบราคาแคบๆก่อนนะครับนักลงทุนในสัปดาห์นี้เราให้มุมมองไว้ว่า เราจะมีมุมมองแนวรับที่เป็นกรอบราคาขาขึ้น ของมุมมอง Channel ที่เป็นทฤษฎีดาวหรือว่ายก low ยก high นั่นเองครับนักลงทุนเป็นยก low ยก high ยังไงเราจะย้อนกลับไปเล็กน้อยสัปดาห์ที่แล้วได้ให้มุมมองกรอบ <coughs> แนวรับไว้2โซนคือโซนบริเวณนี้และโซนบริเวณนี้ใช่ไหมครับนักลงทุน ทีนี้เขามีการทดสอบโซนนี้ไปแล้วแต่เขายังไม่สามารถผ่านแนวรับที่เป็นเส้น trend line ขาขึ้นระยะยาวเส้นนี้ครับนักลงทุนเราได้ให้ไว้ตั้งแต่2เดือนที่แล้วนะครับแต่เรายังคงใช้อยู่ เขามีการฟื้นตัวต่อครับนักลงทุนทีนี้ เขาฟื้นมาถึงแนวรับแนวต้านในอดีตครับนักลงทุนก็คือบริเวณนี้ หรือกรอบที่เราได้ตีไว้ตรงนี้ เราจะมีมุมมองว่า หาก สัปดาห์นี้เขาทดสอบโซนนี้โซนที่ผมได้ตีไว้เนี่ย ที่บริเวณราคา 92.116 จนถึง 93.085 ตรงนี้ไปแล้วแต่ยังไม่ผ่าน ย้ำนะครับยังไม่ผ่านการที่เขาจะย่อลงมา มีโอกาสครับย่อในระยะสั้นๆนะครับแต่การย่อของเขาเนี่ยหากยังไม่ผ่าน แนวรับ ที่เป็นที่ผมขีดเนี่ยถ้ายังไม่ผ่านโลหรือว่าโลตรงนี้ไปได้ โอกาสที่เขาจะฟื้นขึ้นมาทันทีอ่ะมีโอกาสนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่เขายกโลยกไฮแบบนี้ยกโลยกไฮยกโลยกไฮอย่างเงี้ยนักลงทุนเห็นใช่ไหมครับการที่เขาย่อลงมาแต่ยังไม่ผ่านตรงนี้ โอกาสที่เขาจะรักษาเทรนหรือกรอบทฤษฎีดาวเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงครับแต่บางครั้งกราฟก็จะค่อนข้างลงแรง อาจจะทะลุแต่ว่าเมื่อปิดแท่งชั่วโมงปุ๊บเขาฟื้นขึ้นมา ไส้เทียนเขาทำไส้เทียนไว้ แต่เนื้อเทียนของเขาเนี่ยยังคง เหนือกว่าแต่ยังไม่ต่ำกว่าจุดที่ผมวงตรงนี้ แต่ยังถือว่าเขายังคงรักษาทฤษฎีดาวนะครับนักลงทุนโอเคนะครับ การที่เขาฟื้น บริเวณราคานี้จะยังมีโอกาสครับที่บริเวณราคา 87.185 จนถึง 86.030 ครับนักลงทุน โอเคนะครับ อันนี้คือมุมมองของราคาน้ำมันสัปดาห์นี้ครับ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มประจำสัปดาห์นี้ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับนักลงทุนที่เข้ามาชมไม่มากก็น้อยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่างๆจากทางเราที่เราได้นำเสนอให้กับนักลงทุนทุกๆสัปดาห์ครับ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ